รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยถึงประโยชน์ของน้ำในการสู้กับโรคสู้กับโควิด ในร่างกายเราเนี่ย น้ำหนัก ห้าสิบกิโล เป็นน้ำแค่สี่สิบกิโล ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอร่างกายเราจะไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายได้ทางเหงื่อ ทางน้ำมูกน้ำลายและปัสสาวะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้พอ ผู้ชายจะต้องดื่มอย่างน้อยวันละสองลิตรหรือแปดแก้วผู้หญิงและผู้สูงอายุประมาณ หกแก้ว คือลิตรครึ่ง แล้วอยากเน้นว่าเป็นน้ำที่ไม่เย็นช่วงนี้นะฮะ ขอให้เป็นน้ำอุ่น เพราะจะละลายเสมหะได้มากกว่า นอกจากนี้น้ำยังมีคุณค่าประโยชน์ต่อร่างกาย อีกหลายด้านอย่างน้อยหกด้านด้านที่หนึ่งก็คือทำให้ผิวพรรณท่านสวยงาม ตาจะเป็นเงางามเพราะว่าน้ำมันจะออกน้ำตาออก อันที่สองคือ เรื่องลดน้ำหนัก การดื่มน้ำเข้าไปจะทำให้การเผาผลาญ ในร่างกายดีขึ้นการดื่มน้ำตอนเช้าตื่นมาจะช่วยเรื่อง การเผาผลาญในร่างกายขึ้นทำงานทันที มันเหมือนกับน้ำมันที่พาเอาสารต่างๆไปสู่การเผาผลาญ นอกจากนี้การดื่มน้ำก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงทุกมื้อสักสองแก้วจะทำให้กินข้าวได้น้อยลงและเผาผลาญได้มากขึ้นเป็นแนวทางวิธีการลดน้ำหนัก ข้อดีข้อที่สามคือ น้ำจะเข้าไปสู่สมองด้วย ในสมองของคนเนี่ย น้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยฮะ จะมีน้ำถึงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมองคนจึงจำเป็นจะต้องมีเอาน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่น และลดความร้อนในสมองจากการที่ทำงานคิดคำนวณเนี่ย มันร้อนบางทีมากกว่า สามสิบเจ็ด องศาถึงเกือบ สามสิบเก้า องศาเลย ถึงทำให้เราปวดหัวการดื่มน้ำจึงทำให้เป็นการชะล้างและทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น สดชื่นอ่อนเพลียหายไป ลำดับต่อไปก็คือ จะช่วยกระตุ้นเรื่องขับถ่าย คนที่เป็นโรคท้องผูกนี่เพราะว่าน้ำในร่างกายไม่เพียงพอเขาก็จะไปดูดน้ำจากลำไส้มาใช้ก็ทำให้ท้องผูกตอนเช้าถ้าเราดื่มน้ำไปสักสามแก้ว ตื่นนอนมานะฮะจะกระตุ้นระบบขับถ่ายในลำไส้ให้เข้าไปอุจจาระเลยทันทีข้อที่ห้าจะลดการเจ็บป่วยมากมายเลยนะฮะก็คือลดความดันเพราะน้ำเริ่มมากขึ้นไหลเวียนเลือดดีขึ้นปวดหัวเบาลง มะเร็งต่างๆกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ข้ออักเสบอ่อนเพลีย และหัวใจทำงานไม่ปกติ นี่เป็นข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือจะช่วยลดการเจ็บป่วย การทำงานร่างกายดีขึ้นก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่ผมกล่าวถึง ดีขึ้นทันทีอย่าลืมนะน้ำจะช่วยท่านขับเสมหะ ลดการติดเชื้อโควิดด้วยครับขอให้ทุกท่าน ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ เคลียร์ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูกที่มีสารธรรมชาติไซลิทอลช่วยลดและป้องกันการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่ขายมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีในอเมริกา